ยอมรับว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ การรักตัวเองเริ่มต้นจากการเข้าใจว่าคุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ คุณมีสิทธิ์ที่จะผิดพลาด เรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกับการเป็นตัวของตัวเอง ทุกคนมีความพิเศษในแบบของตัวเอง จงภูมิใจในจุดแข็ง ความสามารถ และสิ่งที่ทำให้คุณแตกต่างจากคนอื่น การยอมรับตัวเองคือการชื่นชมทุกสิ่งที่คุณทำได้ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ เพราะทุกความสำเร็จคือก้าวสำคัญที่ทำให้คุณเป็นคุณในวันนี้ ความผิดพลาดหรือสิ่งที่คุณเสียใจในอดีต ไม่ควรกำหนดค่าของคุณในปัจจุบัน ยอมรับมัน เรียนรู้จากมัน และเดินหน้าต่อไป คำพูดที่เราใช้กับตัวเองมีพลังอย่างมาก อย่าวิจารณ์ตัวเองเกินไป แต่ให้กำลังใจตัวเองเสมอ จงปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความรักและความเอาใจใส่ ทั้งในด้านร่างกายและจิตใจ เหมือนที่คุณดูแลคนสำคัญในชีวิต ทุกความท้าทายที่คุณเผชิญมา คือบทพิสูจน์ถึงความเข้มแข็งของคุณในวันนี้ จงภูมิใจในตัวเองที่ผ่านพ้นมาได้ การรักตัวเองคือการยอมรับในคุณค่าและความสำคัญของตัวคุณเอง เพื่อให้คุณสามารถแบ่งปันความรักและพลังบวกให้กับผู้อื่นได้ จงจำไว้ว่าการรักตัวเองคือการยอมรับในสิ่งที่คุณเป็น ไม่ว่ามันจะมีข้อดีหรือข้อเสีย ความรักตัวเองไม่ได้ทำให้คุณหยุดพัฒนา แต่ช่วยให้คุณก้าวหน้าไปด้วยความสุขและความมั่นใจในตัวเอง